ก็ขอสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเรียนกับคุณ Kru Bankiie ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้เราเรียนกันเรื่องอะไรนั้นไปติดตามชมกันได้เลยครับ
ครับก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครับก็มาเรียนกันในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของลักษณะทางพันธุกรรมของคนนะครับ เดี๋ยว Kru Bankiie ให้นักเรียนนะครับ เปิดหนังสือไปหน้าที่ 60 นะครับ เราก็จะเจอกับหน้านี้นะ Kru Bankiie ขออนุญาตซูมนะครับ เราจะได้เห็นกันชัดๆ ในเรื่องของลักษณะทางพันธุกรรมของคนนะครับอย่างที่เราเรียนกันมาเนาะว่าคนเราหรือว่าสิ่งมีชีวิตก็จะต้องมีพันธุกรรมใช่ไหมครับ เพื่อที่จะถ่ายทอด ลักษณะต่างๆเนาะจากรุ่นบรรพบุรุษสู่รุ่นต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะดำรงเผ่าพันธุ์ของตัวเองเอาไว้ คราวนี้ในส่วนของลักษณะทางพันธุกรรมนั้นจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ในส่วนของลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตลักษณะของคนรอบๆตัวเรานะครับ ก็จะพบว่ามีลักษณะบางอย่างที่คล้ายคลึงกันเนาะ บางอย่างนะครับก็คล้ายคลึงกัน และมีบางอย่างที่แตกต่างกันตามไปด้วยนะครับ เนาะก็จะไม่ได้เหมือนกันทุกอย่างนะครับ แค่คล้ายๆเนาะแต่บางอย่างก็แตกต่างกันนะ ก็เลยทำให้คนเราเนี่ยมีลักษณะเฉพาะที่ไม่เหมือนใครเนาะหน้าตาของเราก็ไม่เหมือนกับเพื่อนใช่ไหมครับ อาจจะคล้ายกันบางส่วนแต่ก็ไม่เหมือนกัน 100% นะ ก็ทำให้เราสามารถที่จะแยกได้เนาะว่าคนนี้คือใครนะครับ ถ้าเหมือนกันหมดเป็นยังไง แยกไม่ได้ใช่ไหมครับ โดยที่ลักษณะต่างๆนั้นก็จะเป็นลักษณะที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ เช่น ตัวเราก็ได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อกับแม่ของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับ ลักษณะทางพันธุกรรมของคนเรามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดู 6 อย่างแรกกันก่อนนะ อย่างแรกนะครับก็คือลักษณะของหน้าผากเนาะ ลักษณะของหน้าผากก็จะมีหน้าผากที่มีรอยหยัก นะครับ เดี๋ยว Kru Bankiie ขอซูมตรงนี้เนาะ ลักษณะที่มีรอยหยักกับลักษณะหน้าผากกว้างนั่นเองนะครับ ก็จะมี2อย่าง ต่อไปก็จะเป็นลักษณะของเส้นผม ลักษณะของเส้นผมก็จะมี ผมตรงนะครับเราดูจากลักษณะของผมเนาะ เป็นผมตรงแล้วก็ผมหยิกเนาะ ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ ต่อไปนะครับก็จะเป็นลักษณะของหูนะครับ ซึ่งถ้าเราดูดีๆก็คนนี้ก็จะมีติ่งหูเนาะ ส่วนคนนี้ก็จะไม่มีติ่งหูนั่นเองนะครับ ต่อไป ในส่วนของลักษณะของสีผิวนะครับ ลักษณะของสีผิวก็จะมีสีผิวขาวกับสีผิวคล้ำใช่ไหมครับ เราก็สามารถแยกแยะได้เนาะ ต่อไปตานะครับ ก็จะมีสีตาที่เป็นสีตาสีฟ้า นะครับ แล้วก็สีตาสีน้ำตาลนะ ต่อไปก็จะเป็นลักษณะของหนังตา นะครับ หนังตาเป็นยังไง อันนี้จะเป็นตาชั้นเดียวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตา2ชั้นนะครับ ดูกันต่อนะ ต่อไปก็จะเป็นลักษณะของขวัญนะครับ ขวัญก็จะอยู่ที่บริเวณกลางศีรษะเนาะ ก็จะมีขวัญเดียวเนาะ เนี่ยตรงนี้ แล้วก็มี2ขวัญ ต่อไปลักยิ้มเนาะ ก็จะมีคนที่มีลักยิ้มกับอีกคนไม่มีนะครับ ต่อไปลักษณะของลิ้นสามารถห่อลิ้นได้กับห่อลิ้นไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ต่อไปนะครับ ลักษณะทางพันธุกรรมของคนเหล่านี้เนี่ย พ่อจะได้รับการถ่ายทอดมาจากปู่และย่าใช่ไหม เพราะว่าปู่กับย่าเนี่ยก็คือพ่อกับแม่ของพ่อเราอีกทีนึงใช่ไหม ส่วนแม่ ก็จะได้รับการถ่ายทอดมาจากตากับยาย ตายายตาคือพ่อของแม่ใช่ไหมครับ ส่วนยายก็คือจะเป็นแม่ของแม่เนาะ ก็จะได้รับการถ่ายทอดมา แล้วตัวเราก็จะถูกถ่ายทอดมาจากพ่อกับแม่อีกทีนึงเนาะ ก็จะมีลักษณะที่เหมือนหรือคล้ายคลึงกับพ่อแม่แล้วก็บรรพบุรุษของเราก็คือปู่ย่าตายายนั่นเองนะครับ แม้ว่าเรานั้นกับสมาชิกในครอบครัวของเราจะมีลักษณะบางอย่างที่คล้ายคลึงกัน แต่ทุกคนก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวใช่ไหม ที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับ เราก็เลยรู้ว่า คนคนนั้นคือใครใช่ไหม ตากับยายเนี่ยถึงจะเป็นพ่อกับแม่ของแม่เราใช่ไหม ก็ไม่ได้เหมือนแม่เราทุกอย่างเนาะ ถ้าเหมือนทุกอย่างก็คงแยกกันไม่ออกใช่ไหมครับ ซึ่งลักษณะบางอย่างที่แตกต่างกันไป โดยที่ไม่เหมือนกับคนในครอบครัวเนี่ย เราจะเรียกว่าความแปรผันทางพันธุกรรม นะ ความแปรผันทางพันธุกรรมมีอะไรบ้าง เช่น หากพ่อกับแม่จะมีลักษณะสูงใช่ไหม ลูกอาจจะมีลักษณะเตี้ยได้ใช่ไหม อาจจะไม่เหมือนกับพ่อกับแม่เนาะ ลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าการแปรผันทางพันธุกรรมนะครับ ซึ่งมันอาจจะมีหลายอย่างเนาะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับพันธุกรรม 100% เนาะ เพราะว่า อาจจะเกิดจากการเลี้ยงดูใช่ไหมครับ เนาะ ได้รับสารอาหารที่ไม่ดีหรือว่าไม่ครบถ้วนก็เป็นได้เนาะ โดยลักษณะที่แปรผันนี้ก็สามารถถ่ายทอดสู่รุ่นหลานรุ่นลูกต่อไปได้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะ เรามาดูคำว่าโรคทางพันธุกรรมนะครับโรคทางพันธุกรรมเนี่ยก็จะเป็นโรคที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมจากรุ่นหนึ่งไปสู่รุ่นหนึ่งได้ นะเช่นอะไรบ้างเช่นตาบอดสีโลหิตจางชักกระตุกเบาหวานฮีโมฟีเลียแล้วก็มะเร็งบางชนิดนะครับฮีโมฟีเลียเนี่ยคือเลือดไม่แข็งตัวเนาะเป็นโรคเลือดออกง่ายนะครับ ลักษณะพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นได้เนาะไม่ใช่ว่าจะเป็นลักษณะต่างๆเนาะโรคก็สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้ เรามาดูกันต่อนะครับ นักวิทยาศาสตร์คนสำคัญเนาะที่เราจะต้องรู้จัก ที่ทำการศึกษาเกี่ยวกับลักษณะทางพันธุกรรมเป็นคนแรกเลยนะครับก็คือ เกเกอร์เมนเดลนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าเมนเดลก็ได้นะครับซึ่งเขาถือว่าเป็นบิดาแห่งวิชาพันธุศาสตร์ นะเกเกอร์เมนเดลเนี่ยเขาได้ทำการทดลองผสมถั่วลันเตาแล้วสรุปเป็น กฎการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตเอาไว้ อาจจะมีอะไรบ้าง ก็คือลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิต ถูกควบคุมโดยยีน ที่อยู่ในเซลล์สืบพันธุ์นะครับจะถ่ายทอดไปยังลูกหลานทางเซลล์สืบพันธุ์ได้นะครับซึ่งจะอยู่ในรูปแบบของยีน เรียกว่าแอลลีน โอเคนะ แอลลีนสามารถที่จะ ถ่ายทอดไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานได้เนาะโดยมีเซลล์สืบพันธุ์เนี่ย เป็นตัวพาไปเนาะเพราะเซลล์สืบพันธุ์จะไปผสมกับ อีกเซลล์นึงแล้วเกิดเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปการถ่ายทอดลักษณะแต่ละลักษณะนั้นจะเป็นอิสระต่อกันไม่เกี่ยวข้องกับลักษณะอื่น นะครับ คือการถ่ายทอดเนี่ยจะถ่ายทอดยังไงก็ได้เนาะ แล้วก็จะไม่เกี่ยวข้องกับลักษณะอื่นด้วยโอเคนะคือการถ่ายทอดสีของตาเนี่ยมันก็จะเกิดยังไงก็ได้เนาะพ่อสีฟ้าแม่สีน้ำตาลมันสามารถที่จะถ่ายทอดกันได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำตาล แบบอิสระเลยนะครับแล้วก็ไม่เกี่ยวกับอย่างอื่นด้วยเนาะ สีตาคือสีตาเนาะติ่งหูคือติ่งหูนะครับแยกแยะกันนะครับ ต่อไปถ้ารุ่นของพ่อแม่เป็นพันธุ์แท้ ลักษณะที่ปรากฏออกมาในรุ่นลูกนะครับเราจะเรียกว่าลักษณะเด่น เนาะเป็นลักษณะที่แสดงออกได้ง่ายใช่ไหมเพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ยเป็นพันธุ์แท้เนาะ ส่วนลักษณะที่ปรากฏออกมาในรุ่นหลานเนี่ย ก็สามารถที่จะปรากฏเป็นลักษณะด้อยได้นะครับสัดส่วนของลักษณะเด่นต่อลักษณะด้อยเนี่ยก็จะเป็น3 ต่อ 1 เสมอ โอเคนะ คราวนี้เรามาทำความเข้าใจกับคำว่าแอลลีนกันบ้างนะครับ แอลลีนเนี่ยชื่อเหมือนนมเลยเนาะ <laughs> แอลลีนเนี่ยก็คือรูปแบบของยีนที่แสดงออกมาในแบบต่างๆนะครับ แอลลีนคือรูปแบบของยีนที่แสดงมาในแบบต่างๆในลักษณะทางพันธุกรรมหนึ่งๆเช่นยีนที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมของสีดอกไม้ ชนิดหนึ่งนั้นก็จะมียีนที่เป็นแอลลีนกันอยู่2รูปแบบคือแอลลีนที่แสดงเป็น สีแดงแล้วก็แอลลีนที่แสดงเป็นสีชมพูโอเคนะ คือยีนเนี่ยเราจะพูดถึงใหญ่ๆเนาะก็คืออย่างเช่นยีนที่ควบคุมลักษณะของอะไร ลักษณะของสีดอกไม้ใช่ไหมครับ ซึ่งยีนเนี่ยจะควบคุมลักษณะของสีดอกไม้ซึ่งภายในสีดอกไม้ก็จะมีแอลลีนใช่ไหมแอลลีนก็คือจะเป็นแอลลีนสีแดงกับแอลลีนสีชมพูนะเห็นไหมเราเห็นว่าแอลลีนดอกสีแดงนะครับก็อยู่ตรงนี้นะแอลลีนของดอกสีชมพูก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ ซึ่งก็จะอยู่รวมกันเป็นยีนนั่นเอง โอเคนะ โอเคนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะในหน้าที่63นะครับจะมาเป็นแบบฝึกหัดนะ ซึ่งในแบบฝึกหัดข้อที่2นี้เขาโจทย์เขาก็คือให้นักเรียนนั้นระบายสีทับลักษณะของลูกที่ไม่ได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อกับแม่ เราก็ดูเนาะว่าอะไรที่ไม่เหมือนกับพ่อกับแม่เนาะก็จะไม่สามารถปรากฏออกมาในรุ่นลูกได้ นะครับ อย่างเช่นเราเห็นว่าพ่อมีติ่งหูแม่ มีติ่งหูลูกเนี่ยไม่มีใช่ไหมดังนั้นเราก็ควรที่จะระบายสีทับของ รุ่นลูกใช่ไหมครับที่ไม่มีการถ่ายทอด มาจากพ่อกับแม่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ข้างบนก็ไม่ต้องระบายนะครับระบายแค่ช่องข้างล่างเนาะ โอเคก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาตรวจคำตอบกันในเฉลยท้ายคลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่ตั้งใจเรียนในวิชาของ Kru Bankie นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับเรียนในวันนี้เข้าใจกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ครูขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับสวัสดีครับ